เกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสินค้าวอดมากกว่า สิบ ล้าน ข่าวจากอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย ทน สามสี่ขีดศูนย์ศูนย์ ฐานบุญวิภา ไฟไหม้คลังเก็บสินค้า ยี่สิบ บาท และเศษผ้าวอดยกโกดัง เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า ศูนย์วิทยุนรสิงห์ สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร ได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นที่บริษัทตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบหก หมู่ที่ หก ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ใช้เก็บสินค้า ร้านขายของเบ็ดเตล็ด ยี่สิบ บาท และเศษผ้ากับเศษด้าย ทั้งนี้จึงได้รีบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบ แล้วแจ้งให้ร้อยตำรวจเอกสุรชัย ศรีพิมพ์ลาม รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร ไปตรวจสอบ พร้อมกับประสานไปยังรถดับเพลิงของอบต.บ้านเกาะ และพื้นที่ใกล้เคียง เข้าระดมดับไฟ แต่เนื่องจากเพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว เพราะวัสดุภายในเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี จึงต้องมีการประสานรถน้ำดับเพลิง เพิ่มรวมกว่า ยี่สิบ คัน โดยมีหน่วยกู้ภัยมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร เข้าสนับสนุนช่วยเหลือปฐมพยาบาล หากมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งก็ต้องใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยเบื้องต้นพบสถานที่ดังกล่าวมีลักษณะ เป็นอาคารสร้างใหม่ขนาดใหญ่ชั้นเดียวเพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นาน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ราวๆ ห้า ไร่ ภายในโกดังใช้เป็นที่เก็บสินค้า ร้านขายของเบ็ดเตล็ด ยี่สิบ บาท และเศษผ้ากับเศษด้าย ที่เหลือจากการใช้งานอุตสาหกรรมการทอจำนวนมาก ซึ่งเพลิงก็ได้โหมลุกไหม้จนตัวอาคารหรือโกดังวอดหมดทั้งหลัง จนโครงหลังคายุบตัวลงมา โชคดีที่บริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุ มีลักษณะเป็นป่าปรือและป่าจาก ไม่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ใกล้เคียง จึงไม่ลุกลามไปยังที่อื่น และขณะเกิดเหตุก็ไม่มีคนงานทำงาน มีเพียงเจ้าหน้าที่เฝ้าโกดังหนึ่งคนเท่านั้น ทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดทั้งสิ้น เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้แต่ทราบว่าเกิดลุกไหม้จากด้านในโกดัง ซึ่งจะต้องเรียกเจ้าของโรงงานมาสอบถาม พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่วิทยาการจากกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายหลัง ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ที่มาข้อมูลจากเสียงสาคร
เอาพี่เอทำไมถอนอ่ะ
มันไม่มีน้ำกำลังนี่อยู่
นี่จะเป็นด้านหลังโรงงานนะครับด้านหลังโรงงาน ยังมีกลุ่มควันขนาดใหญ่นะ นี่เป็นหน้าโรงงาน